ซึ่งเมื่อวานคุณผู้ฟังในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะคะ ทางด้านของพลเอกประวิตรค่ะนะคะวันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งละนะคะเพราะว่าทางพลเอกประวิตรเมื่อวานนี้ได้ออกจดหมายค่ะนะคะเมื่อวานนี้นะคะในเพจ Facebook พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยซึ่งเป็นเพจนะคะซึ่งเป็นเพจของทางพลเอกประวิตรเนี่ยในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐมีการโพสต์ข้อความเนี่ยนะคะระบุว่า จะจัดตั้งรัฐบาลยังไงเมื่อวานเป็นการร่อนจดหมายถึงเรื่องของเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลเลยค่ะคุณผู้ฟังคะ ก็โพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่าการจะจัดตั้งรัฐบาลนั้นจะจัดตั้งรัฐบาลยังไงดูจะยังเป็นประเด็นที่สับสนแล้วก็เกิดการพูดต่อๆกันไปมาว่าพลังประชารัฐเนี่ยคิดยังไงกับการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็การเมืองไทยนะคะการเมืองไทยซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีความสลับซับซ้อน เพราะฉะนั้นนะคะพลเอกประวิตรบอกว่าผมเนี่ยจะค่อยๆอธิบายให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็คิดว่าการจัดตั้งรัฐบาลนั้นควรจะต้องทำยังไงโดยการเมืองไทยในขณะนี้ซับซ้อนเพราะมันมีหลายปัจจัยที่นำมาใช้กำหนดความเป็นไปของอำนาจทางการเมืองในทุกเรื่อง โดยเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยมาพูดกันเฉพาะเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลจะจัดตั้งกันยังไงต้องเริ่มจากผลการเลือกตั้ง มาดูกันว่าประชาชนเลือกพรรคไหนมาเท่าไหร่แต่ละพรรคมีสสได้รับเลือกเข้ามากี่คนเห็นตัวเลขแต่ละพรรคแล้วเนี่ยวางเอาไว้ก่อนและมันก็จะไปสู่ขั้นตอนในการเปิดประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกคนที่เป็นนายกเนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อจากพรรคการเมืองที่มีสสไม่น้อยกว่า 25 คนและได้รับเสียงสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภาอันหมายถึงสสและก็สวรวมกันเนี่ยไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ 376 คนในวิธีที่ควรจะเป็นก็คือจะต้องรวมกันแล้วเนี่ยมีเสียงสสอย่างน้อยเนี่ยมากกว่ากึ่งหนึ่งของสภาคือเกินกว่า 250 เสียงซึ่งต้องพยายามหาทางให้เป็นรัฐบาลที่มีเสถียรภาพมากที่สุดคือเสียงสส ร่วมสนับสนุนมากเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้นหากได้รับการโหวตเป็นนายกแล้วเนี่ยก็จะจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้แต่ก็คงไม่มีนายกคนไหนเนี่ยอยากจะให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแบบนี้ พลเอกประวิตรยังระบุต่อไปอีกนะคะว่าขั้นตอนเนี่ยอย่างเป็นทางการเริ่มต้นแบบนั้นนะคะแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงเนี่ยมันก็มีประเด็นที่ต้องมาพิจารณาซับซ้อนกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นความชอบธรรมของพรรคการเมืองที่ได้สสมากที่สุดคือต้องมีสิทธิ์เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนหลายเรื่องที่มีความสำคัญต่อการตัดสินใจเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่ยังไม่เกิดขึ้นซะด้วยซ้ำคนที่มีประสบการณ์การเมืองจะรู้ว่าในการจัดตั้งรัฐบาลทุกครั้งที่ผ่านมาล้วนมีเรื่องที่แปรเปลี่ยนไปคือไม่เคยเป็นไปอย่างที่ประกาศเอาไว้ในช่วงหาเสียงทั้งสิ้นตัวอย่างค่ะพลเอกประวิตรยกตัวอย่างในการเลือกตั้งปี 62 ที่ผ่านมาว่าผู้นำพรรคการเมืองหลายพรรคเนี่ยประกาศตัวเอาไว้อย่างหนึ่งแต่พอถึงการจัดตั้งรัฐบาลจริงๆเนี่ยต้องเข้าร่วมด้วยเหตุผลอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นพรรคประชาธิปัตย์ หัวหน้าพรรคอย่างคุณอภิสิทธิ์ประกาศไม่ยอมให้พลเอกประยุทธ์นะคะเป็นนายกต่อแต่พอถึงเวลาจัดตั้งรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ก็เข้าร่วมโดยหัวหน้าพรรคคนใหม่ แค่ให้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยลาออกไปเช่นเดียวกันกับคุณอนุทินให้สัมภาษณ์ลงวันที่ 8 มีนาคม 62 บอกว่าไม่เห็นด้วยที่ให้สวเลือกนายกอยู่คนละขั้วกับทหารและพรรคพลังประชารัฐไม่เว้นแม้แต่พรรคพลังประชารัฐอย่างตัวของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่เคยประกาศเอาไว้ว่าจะไม่รับตำแหน่งทางการเมืองหากได้เป็นรัฐบาลแต่สุดท้ายก็รับตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็ดูว่าพลเอกประวิตรเนี่ยย้อนแรงเลยทีเดียวนะคะกับจุดยืนที่เปลี่ยนไปและสามารถจะเปลี่ยนกันได้หมดเมื่อ มาจับขั้วนะคะเป็นรัฐบาลของบรรดาพรรคการเมืองต่างๆแล้วค่ะ และนอกจากนั้นพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะยังระบุอีกด้วยคุณผู้ฟังว่าไม่ใช่เรื่องผิดหรือแปลกประหลาดอะไรนะอย่างที่บอกเอาไว้ว่าหากมีประสบการณ์การเมืองมาอย่างยาวนานเพียงพอเนี่ยจะรู้ว่านี่คือความปกติของการเมืองไทยแม้ว่าสื่อและสังคมไทยจะไม่ยอมรับก็ตามการเมืองไทยทุกเรื่องเนี่ยจึงขึ้นอยู่กับการเจรจาตามเงื่อนไขเฉพาะหน้าโดยเฉพาะกับเรื่องสำคัญ ในระดับที่จะจัดตั้งรัฐบาลยังไงและจะร่วมรัฐบาลกับใครจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรอขั้นตอนที่เหมาะสมการตัดสินใจนั้นจะประกาศว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้เป็นที่รู้กันว่านั่นเป็นแค่เพียงการหาเสียงที่เป็นจริงคือการเจรจาด้วยเหตุผลเฉพาะหน้าทุกคนในพรรคต้องร่วมกันประเมินอย่างรอบคอบแล้วดำเนินการตามที่เรียกกันว่าเป็นมติพรรคไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งจะมาทุบโต๊ะว่าพรรคนั้นต้องจัดการอย่างนั้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นคำถามตอบว่านะคะคำถามคำตอบที่ว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะจัดตั้งรัฐบาลแบบไหนยังไงจะร่วมกับใครพรรคไหนจึงเป็นเรื่องที่ต้องรอให้ตามขั้นตอนที่มันเป็นไปอย่างเหมาะสมด้วยเงื่อนไขเฉพาะหน้านั่นเองแล้วก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาอย่างรอบคอบและต้องเป็นไปในนามมติพรรคไม่ใช่เรื่องที่ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะมาประกาศตัดสินใจหากจะมีความเด็ดขาดแน่นอนก็คือพลังประชารัฐนั้นจะตัดสินทุกเรื่องทุกอย่างด้วยเหตุผลที่จะต้องร่วมกันก้าวข้ามความขัดแย้งด้วยความเชื่อว่าเป็นหนทางเดียวที่จะพาประเทศไปสู่การพัฒนาที่สร้างโอกาสแห่งความสุขให้กับประชาชนอย่างเท่าเทียมได้ก็ขอให้เชื่อมั่นว่าจะตั้งรัฐบาลที่เป็นความหวังของประเทศอย่างดีที่สุดให้ได้ค่ะและนั่นนะคะกับจดหมายของบิ๊กป้อมครั้งนี้แหละค่ะกับเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลที่มีกันออกมาเนี่ยทำให้ในคอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะคะที่เขียนโดยประกาศหอมเนี่ยเขาเอามาสรุปและวิเคราะห์กันเอาไว้ว่ามันเป็นการสูตรตั้งรัฐบาลก้าวข้ามนั่นเองค่ะ ลุงป้อมเนี่ยใจบันดาลแรงของแท้ นะคะตกกระจายจู่ๆเพจพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะได้โพสต์โจหัวจัดตั้งรัฐบาลยังไงคือยังไม่ทันจะเลือกตั้งจะตั้งรัฐบาลกันแล้วเหรอแต่ว่ามองอีกมุมหนึ่งก็น่าสนใจว่าทำไมจู่ๆลุงป้อมเนี่ยถึงออกมาพูดถึงเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแสดงว่ามันต้องพิเศษบะหมี่สี่ก้อนแน่ๆเนื้อหาที่โพสต์เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญทางการเมืองที่จะบ่งบอกถึงโฉมหน้ารัฐบาลถัดไปเลยทีเดียว เรียกว่าดูจะยังเป็นประเด็นสับสนแล้วก็เกิดการพูดต่อๆกันไปมากว่าพลังประชารัฐเนี่ยคิดยังไงกับการจัดตั้งรัฐบาลนะคะการเมืองไทยตอนนี้มันซับซ้อนก็หยิบยก ในรายละเอียดนะคะข้อจดหมายเนี่ยนะคะในรายละเอียดจดหมายเนี่ยของทางบิ๊กป้อมเนี่ยออกมาแล้วก็หยิบจับมาวิเคราะห์กันเอาไว้เนี่ยนะคะในเนื้อหาเนี่ยของจดหมายลุงป้อมท่อนแรกเนี่ยเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าพรรคที่ชนะเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งมีสิทธิ์เป็นฝ่ายค้านอย่างที่พรรคเพื่อไทยเคยเป็นก่อนหน้านี้โดยสูตรตั้งรัฐบาลของลุงป้อมเนี่ยใครรวมเสียงได้มากกว่าคือเกินครึ่งก็มีสิทธิ์ตั้งรัฐบาล สูตรนี้ถ้าหากว่าพลังประชารัฐภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์รวมเสียงแล้วเกิน250เสียงก็จะเป็นรัฐบาลเดิมแต่นายกเป็นใครอยู่ที่ผลการเลือกตั้งว่าพรรคไหนได้สสมากกว่าและจดหมายท่อนถัดมาของลุงป้อมเนี่ยบอกว่า ในทางปฏิบัติจริงมันมีประเด็นต้องพิจารณาซับซ้อนกว่านั้นนั่นก็คือเรื่องของความชอบธรรมของพรรคการเมืองที่ได้สสมากที่สุดที่จะต้องมีสิทธิ์เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก่อนแล้วก็ไล่เลียงลงมาซึ่งในท่อนนี้เนี่ย ลุงป้อมบอกว่าพรรคที่ได้สสมากที่สุดมีสิทธิ์จะตั้งรัฐบาลก่อนแต่ว่าในทางปฏิบัติที่ลึกไปกว่านั้นหลังเลือกตั้งแล้วเนี่ยทุกพรรคล้วนพูดคุยจะตั้งรัฐบาลกันไม่มีใครคุยก่อนคุยหลังเพียงแต่ว่าทุกสายตาจะมองไปที่พรรคอันดับหนึ่งว่าสามารถที่จะรวบรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่งไหมถ้าไม่ได้ก็จบข่าวแต่ว่าลุงป้อมก็ยังไม่พูดถึงสว250คนเพราะนี่คือตัวแปรที่สำคัญที่จะกำหนดว่าใครจะเป็นนายก และมาถึงท่อนไฮไลท์ของจดหมายลุงป้อมที่บอกว่าดังนั้นคำถามว่าพรรคพลังประชารัฐจะจัดตั้งรัฐบาลแบบไหนยังไงจะร่วมกับใครพรรคไหนจะเป็นเรื่องที่ต้องรอให้ตามขั้นตอนที่มันเหมาะสมซึ่งในท่อนสุดท้ายที่ว่านี้น่ะนะคะนั่นก็คือ ลุงป้อมไม่ได้ยึดติดว่าจะอยู่กับพรรครัฐบาลเดิมเพราะว่าพร้อมที่จะก้าวข้ามเพราะฉะนั้นโอกาสที่สู่ตั้งรัฐบาลจะเป็นเพื่อไทยจับมือพลังประชารัฐมีสวสนับสนุนอย่างน้อยครึ่งหนึ่งจึงมีความเป็นไปได้สูงย้อนกลับไปดูคำให้สัมภาษณ์ของอุ๊งอิ๊งแพทองธารก่อนหน้านี้ไม่กี่วันอุ๊งอิ๊งบอกเอาไว้ว่าขอให้ดูหน้าเอาไว้การรัฐประหารที่เกิดขึ้น2ครั้งก็ไม่ได้ชอบแต่การไม่ตอบตรงๆเพราะให้เกียรติประชาชนผลเลือกตั้งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่คนที่ทำรัฐประหารมาถ้าถามว่าอยากจับมือด้วยไหมเชื่อว่าประชาชนเนี่ยย่อมทราบดีแต่ถ้าจะให้ตอบแบบใช้อารมณ์คงไม่ใช่แนวแต่คำตอบน่าจะชัดเจนอยู่แล้วความหมายมันก็คือการกักในการตอบคำถามของอุ๊งอิ๊งถ้าตั้งธงว่าไม่ร่วมก็ต้องตอบว่าไม่ร่วมไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องแบ่งรับแบ่งสู้เพราะฉะนั้น วันนี้ผักกาดหอมฟันธงเลยว่ารัฐบาลหน้าเราอาจได้เห็นการก้าวข้ามนั่นก็คือการก้าวข้ามขั้วการเมืองค่ะนี่เป็นการสรุปฟันธงกันออกมาเลยในบทวิเคราะห์จดหมายของบิ๊กป้อมที่ออกมาเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ฟังคะ